บัญชี Facebook ทั้งหมดที่เราขอให้ปิดกั้นมีจำนวน 8 บัญชี คือ 1 บัญชีของปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ 2 แอนดรูว์ แม็กเกเกอร์ มาเชล 3 Royalist Marketplace ตลาดหลวง 4 สุดา รังสุพันธ์ 5 ป้าหนิง DK 6 อ้ำเลข6 7 KTUK คนไทย UK นะครับ และ 8 Pixel Helper เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมามีการใช้ Facebook ดังกล่าวนะครับ ในการทำผิดพรบคอมพิวเตอร์ ให้ข้อมูลเท็จเข้ามาในระบบ และทำให้พี่น้องตื่นตระหนกนะครับ เกิดความเสียหายต่อพี่น้องประชาชน คนไทยถึงถามว่าทำไมระบบ เขาการระบบการ fake news หรือข่าวปลอมต่างในระบบมันถึงแพร่หลายในเมืองไทยเยอะ เพราะว่าผู้ให้บริการแพลตฟอร์มเขาไม่ดำเนินการตามกฎหมายไทย เนี่ยซึ่งเป็นปัญหาที่เราพยายาม เรียกมาคุยและจะบังคับใช้กฎหมายเพื่อ ควบคุมเรื่องนี้ให้เป็นผลสำเร็จให้ได้นะครับ
ครับผม